กราบสวัสดีแฟนๆที่น่ารักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sarayum Channel กับรายการสปอยเนี่ยเออ วันนี้แอดมีซีรีส์แนวเลสเบี้ยน เป็นตอนที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ของซีรีส์เรื่อง สายลับสาวแห่งซอนัมไฮสคูลก่อนจะไปรับชมขอคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะคะ พักกลางวันของโรงเรียนหญิงล้วนแห่งหนึ่งฮันซูยอน สาวน้อยนักเรียนม.ปลาย วันนี้เธอได้มานั่งฟังเสียงใสๆของดีเจกับบทเพลงอันหวานซึ้งอยู่ในห้องสมุดเพียงลำพัง ก่อนดีเจสาวจะเปิดเพลง เธอพูดผ่านไมค์ว่าคนที่ขอเพลงนี้มาใช้นามแฝงว่าชอนผู้ที่คิดถึงคุณคนเดียว และนี่คือเพลงที่ถูกขอมา แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ของเทียนไขและวานิชจะรู้ได้ทันทีว่าคนปริศนาที่ขอเพลงนี้ไป นั่นก็คือซูยอนพอเสียงเพลงเริ่มบรรเลง พอซูยอนเธอได้ฟัง เธอก็ได้แอบคิดถึงคนคนหนึ่ง พร้อมกับยิ้มอยู่คนเดียวในห้องสมุด และเวลาก็ผ่านล่วงเลยไปจนถึงช่วงเย็น มีมือดีปริศนาคนหนึ่งนำภาพของซูยอนและข้อความที่ระบุว่าฮันซูยอน นักเรียนชั้นปีสอง ถ่ายคลิปไม่เหมาะสมของตัวเอง เธอทำตัวไม่เหมาะสม เธอสมควรโดนไล่ออก เขาได้ปิดประกาศที่บอร์ดของโรงเรียน และเช้าวันต่อมา นักเรียนในโรงเรียนก็ฮือฮากับข่าวที่เกิดขึ้น ตอนนี้มันดังระเบิดไปทั่วโรงเรียน ทำให้ข่าวเช้านี้ไปถึงหูของชมรมนักสืบ สมาชิกในชมรมได้มองไปเห็นมุมท้ายกระดาษ เขาใช้นามแฝงว่าเบญจมาศ คลิปของซูยอนตอนนี้ได้แพร่กระจายไปทั่วโรงเรียน จนในที่สุดก็ถึงหูของครูใหญ่ ครูใหญ่ได้เรียกซูยอนเข้ามาพบ เพื่อถามไถ่เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นี่มันอะไรกันเหรอฮันซูยอน ซูยอนได้ตอบด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่านี่มันเป็นข้อความวิดีโอที่ฉันส่งให้เพื่อนค่ะ มีคนมาตัดต่อทำให้มันไม่เหมาะสม ครูประจำชั้นเลยถามขึ้นว่าซูยอน แล้วเธอส่งคลิปให้ใครล่ะ ขอครูดูข้อความหน่อยได้ไหม ซูยอนได้ตอบกลับไปว่าไฟล์วิดีโอนี้หนูได้ลบไปแล้ว และก็บอกไม่ได้ด้วยว่าส่งให้กับใคร ครูใหญ่พอได้ยินก็พูดขึ้นว่า เธอบอกว่าตัวเธอนั้นไม่ผิด แต่เธอไม่พยายามแม้แต่จะพิสูจน์ตัวเองงั้นหรอ ซูยอนเธอต่างปฏิเสธเสียงแข็ง หนูไม่ได้ถ่ายคลิปโป๊โชว์อะไรนะคะ หนูก็ไม่รู้ว่าทำไมคนโพสต์ถึงทำแบบนี้ ผู้ใหญ่ต่างตัดบทไปว่า ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็รีบรายงานฉันละกัน ออกไปได้แล้วและในขณะที่ซูยอนกำลังรอเรียนคาบต่อไป เพื่อนๆร่วมห้อง ต่างมองซูยอนเปลี่ยนไป และก็จับกลุ่มนินทาเธอ เธอแสดงอาการไม่ดีอยู่เล็กน้อย และก็หยิบมือถือขึ้นมา ส่งข้อความไปหาใครบางคนว่า เธอตกใจไหม อย่ากังวลไปเลยนะ เพราะเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่เรื่องจริง และก็มีเพื่อนคนนึงเดินมาหาเธอ บอกกับซูยอนว่ามีคนอยากเจอเธอน่ะซูยอนนั้นยิ้ม แล้วก็รีบลุกเดินออกไป แต่สีหน้าของเธอเมื่อเจอคนตรงหน้าและดูจะผิดหวังเพราะมันไม่ใช่คนที่เธอคิดและคนตรงหน้าของเธอก็คือสมาชิกชมรมนักสืบทั้งสองต่างแนะนำตัวว่าฉันมาจากชมรมยอดนักสืบคู่ชินขอให้พวกเรามาสืบคดีของเธอขอแค่เธอพูดความจริงกับพวกเราแต่ซูยอนเธอปฏิเสธบอกว่าฉันไม่มีอะไรจะพูดสองสาวก็ได้ตื้อต่อว่าแต่ถ้าพวกเรารู้ว่าเธอส่งคลิปให้ใครอย่างน้อยชมรมนักสืบยังไม่ทันพูดจบซูยอนเธอก็ตอบไปว่าไม่สักพักก็มีสาวสวยเดินลงมาจากบันไดทั้งหมดหยุดพูดและมองตรงไปที่เธอเธอเดินลงมาพร้อมเอาผมทัดไปที่หูและเธอได้เดินผ่านซูยอนทั้งคู่จ้องมองกันด้วยหางตาพอหญิงสาวคนนั้นได้เดินผ่านไปซูยอนก็ได้พูดตอกย้ำสองนักสืบไปว่าทำไมฉันต้องพิสูจน์ความบริสุทธิ์ในเมื่อฉันเป็นเหยื่อและเธอก็ได้เดินจากสองสาวนั้นไป จากนั้นชมรมนักสืบได้มาประชุมหารือกันอีกครั้งสมาชิกในชมรมที่ไปเจอซูยอนมาได้พูดบอกทุกคนว่าซูยอนไม่พูดอะไรเลยถึงแม้เธอจะโดนลงโทษเธอต้องมีอะไรปิดบังอยู่แน่ๆและทั้งหมดก็พากันดูคลิปในคลิปก็มีคนสังเกตเห็นว่าซูยอนเธอได้สวมแหวนเดียวกับอึนบินอึนบินก็คือผู้หญิงที่เดินลงมาจากบันไดนะคะสาวๆต่างลงความคิดเห็นว่าจะสะกดรอยตามซูยอนตัดภาพมาที่ซูยอนมีข้อความเข้ามาที่มือถือเธอว่าฉันไม่เข้าใจว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นช่วงนี้เราต้องระวังตัวกันมากขึ้นอย่าเพิ่งเจอกันสักพักซูยอนเมื่ออ่านจบประโยคเธอก็ได้พิมพ์ตอบกลับไปว่าฉันรู้ว่าเธอกำลังลำบากแต่ที่พูดมาเธอหมายความว่ายังไงมันเหมือนบอกเลิกกันเลยนะออกมาคุยกันเถอะฉันจะรอเธอที่เดิมพอหลังเลิกเรียนสาวๆนักสืบก็สะกดรอยตามซูยอนจนถึงร้านหนังสือซูยอนเธอได้ทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านหนังสือแห่งนี้สาวๆนักสืบมองดูด้วยความตั้งใจสักพักทั้งหมดก็เห็นอึนบินเดินตรงเข้ามาที่ร้านหนังสืออึนบินได้เปิดบทสนทนาว่าคลิปนั่นเธอเป็นคนส่งมาให้ฉันเธอปล่อยให้มันหลุดไปได้ยังไงซูยอนเลยพูดขึ้นว่าอึนบินเธอใจเย็นๆนะฉันกลัวจนจะบ้าตายอยู่แล้วอึนบินเลยพูดต่อว่าถ้าเกิดว่าคนอื่นเห็นรูปคู่ของเราล่ะถ้ามีคนรู้เรื่องของเราล่ะก่อนเรื่องมันจะลุกลามไปมากกว่านี้เราห่างกันสักพักเถอะนะพอซูยอนได้ยินเธอก็ได้โต้ตอบไปทางน้ำตาว่านี่มันบอกเลิกชัดๆฉันน่ะรู้นะว่าเธอกลัวแล้วก็กำลังเผชิญช่วงเวลาที่ยากลำบากแต่เราต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่ใช่หรอในเวลาแบบนี้อึนบินก็พูดขึ้นว่าฉันไม่ได้เพิ่งคิดได้ฉันคิดมาหลายรอบแล้วฉันกังวลมาตลอดซูยอนพูดออกไปด้วยน้ำตาว่าความคิดของคนอื่นนั้นสำคัญขนาดนั้นเลยหรอแต่อึนบินก็ยังยืนยันคำเดิมว่าจบกันตรงนี้เถอะมันเป็นหนทางที่ดีที่สุดแล้วและเธอก็หันหลังพร้อมที่จะเดินจากไปแต่ซูยอนก็ได้คว้าแขนเธอเอาไว้พร้อมกับดึงอึนบินเข้ามาจูบทั้งสองจูบกันอย่างดื่มด่ำและทุกการกระทำสาวๆนักสืบก็ได้เห็นหมดแล้วและในขณะที่ทั้งคู่กำลังจูบกันอยู่นั้น ซูยอนก็ได้มองเห็นคนกำลังจะถ่ายรูปเธอทั้งสองเธอจึงรีบเอาหมวกมาคลุมอึนบินไม่ให้ถ่ายติดใบหน้าของเธอและก็พาอึนบินออกไปหลังร้านซูยอนได้บอกกับอึนบินว่าฉันเหมือนเห็นคนกำลังจะถ่ายพวกเราแต่ไม่ต้องกังวลนะมันถ่ายแค่ด้านหลังของเธออึนบินเลยถามกับซูยอนว่าแล้วเธอล่ะซูยอนได้บอกกับอึนบินภาพลักษณ์ของฉันตอนนี้มันก็แย่สุดๆไม่มีอะไรเลวร้ายไปมากกว่านี้แล้วแหละถ้าภาพมันหลุดออกไปจริงๆทุกคนก็จะพูดแค่ซูยอนออกเดทกับผู้หญิงเธอเดินไปซะและอย่าหันหลังกลับมานะโอเคไหมและอึนบินก็ค่อยๆเดินจากไปในเวลาเดียวกันทั้งคู่ก็คิดถึงเวลาดีๆที่เคยใช้ร่วมกัน และสุดท้ายซูยอนก็ได้เปิดใจให้กับสาวๆแก๊งนักสืบซูยอนนั้นได้เล่าว่าฉันทำพลาดไปหนึ่งครั้งเพราะมีวันหนึ่งที่ฉันลืมมือถือไว้ในห้องน้ำและฉันก็จำมันได้ว่าฉันวางมือถือไว้ใกล้ๆกับอ่างล้างมือแต่พอฉันกลับเข้าไปเอาปรากฏว่ามือถือดันตกอยู่กับพื้นและที่สำคัญคือฉันไม่ได้ลบคลิปที่เคยส่งให้กับอึนบินทั้งหมดต่างแสดงความคิดเห็นต่างๆนานาแต่สาวผมสั้นในแก๊งกลับพูดว่าฉันขอไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ดีกว่านะฉันไม่อยากยุ่งกับพวกเลสเบี้ยนและเพื่อนอีกคนก็ได้พูดขึ้นว่าเธอจะไม่ช่วยพวกเขาเหตุผลเพียงเพราะพวกเขาเป็นเลสเบี้ยนนั้นหรอและทุกคนก็ได้หารือกันต่อไปและเย็นวันเดียวกันนั้นเองบุคคลปริศนาที่แอบถ่ายรูปซูยอนก็ได้ปล่อยรูปเหล่านั้นออกไปทำให้ในเช้าวันรุ่งขึ้นข่าวเช้าเรื่องใหม่ของซูยอนก็ได้ปะทุกุ่นขึ้นอีกครั้งทุกคนในโรงเรียนต่างมองเธอเป็นตัวประหลาดกลั่นแกล้งเธอโดยการโยนนมใส่เธอบ้างมองด้วยสายตาเหยียดบ้างแต่ซูยอนก็ไม่ได้โต้ตอบคนเหล่านั้นเธอทำได้เพียงแค่ร้องไห้ในส่วนของอึนบินเมื่อเธอทราบข่าวนี้เธอก็ได้ลบรูปภาพและข้อความที่เคยถ่ายและเคยคุยกับซูยอนเธอได้ลบทิ้งทั้งหมดเธอคงกลัวทุกคนจะล่วงรู้ความลับระหว่างเธอกับซูยอนและในที่สุดสาวๆชมรมนักสืบก็ได้สืบจนเจอต้นตอว่าคนที่ทำเรื่องเหล่านี้นั่นก็คือสภานักเรียนสภานักเรียนคนนี้มีปมในใจเกี่ยวกับคุณพ่อพ่อของเธอนั้นถูกใส่ร้ายว่าได้ล่วงละเมิดหญิงสาวและคนที่ปล่อยข่าวนี้ก็คือป้าข้างบ้านจนทำให้พ่อของเธอนั้นเครียดจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ชีวิตสาวๆแก๊งนักสืบได้พาสภานักเรียนคนนี้เข้ามาดูคลิปของคุณพ่อเธอที่ลงละครคุณพ่ออัดคลิปถึงลูกสาวพ่อหวังว่าถ้าลูกโตขึ้นลูกจะเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่นและจบด้วยคลิปของซูยอนเธอได้ถามกับสภานักเรียนว่าทำไมต้องเป็นเธอเราไม่เคยบาดหมางกันด้วยซ้ำหรือเป็นเพราะฉันรักกับผู้หญิงหรอแต่ฉันไม่ได้รักใครเพราะคนคนนั้นเป็นเพศหญิงเสียหน่อยฉันก็แค่รักคนคนหนึ่งแต่เธอดันเกิดมาเป็นผู้หญิงไม่มีอะไรสามารถห้ามความรักได้หรอกนะและสาวนักสืบอีกหนึ่งคนก็พูดขึ้นว่าเธอกำลังทำตัวเหมือนป้าข้างบ้านอยู่นะคนที่ทำร้ายชีวิตคุณพ่อเธอและสาวสภานักเรียนก็ร้องไห้พอจบเรื่องนี้ซูยอนกับแก๊งสาวนักสืบก็ได้มาพูดคุยกันซูยอนตัดสินใจลาออกและกล่าวขอบคุณสาวๆนักสืบว่าขอบคุณมากนะที่ช่วยปกป้องอึนบินของฉันและเธอก็ได้เดินออกจากโรงเรียนนี้ไปอึนบินก็แอบมองอยู่ที่ระเบียงเธอนั้นรู้สึกเสียใจไม่ใช่น้อยที่เธอนั้นช่วยอะไรซูยอนไม่ได้เลยทั้งสองต่างใช้ชีวิตประจำวันต่อไป และสุดท้ายทั้งคู่ก็ได้มาเจอกันที่ข้างถนน ทั้งสองหยุดเดินและจ้องตากัน และซีรีส์เรื่องนี้ก็ได้จบลงนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ แอดเนี่ยสงสารซูยอนมากๆเลยนะคะ ที่เธอต้องแบกรับทุกอย่างไว้เพียงคนเดียว และยังปกป้องคนที่เธอรัก จนตัวเองนั้นต้องลาออกจากโรงเรียน เธอสนใจแค่ความรู้สึกของอึนบินคนเดียว แต่ในส่วนของอึนบินนั้นกลับแคร์คนรอบข้างซะมากกว่า เพื่อนๆคิดเหมือนแอดไหมคะ ว่าความรักในแบบฉบับของ แอล จี บี ที ต้องเจออุปสรรคมากมาย แต่คนเราก็เกิดมาครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะคะทำตามเสียงหัวใจของตัวเองดีกว่า ดีกว่าไปฟังเสียงของคนรอบข้าง และต้องทุกข์ไปตลอดชีวิต อุปสรรคที่ผ่านเข้ามา ให้ถือว่าเป็นบททดสอบ แต่ถ้ารักแท้คือคำตอบ ยิ่งทดสอบคำตอบยิ่งชัดเจน เพื่อนๆชอบตัวละครไหนกันบ้างคะ กดหนึ่งฮันซูยอน กดสองอึนบิน หรือกดสามแก๊งนักสืบ ส่วนตัวแอดกดหนึ่งไปเลยจ้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ